สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ กินตำกุ้งสดค่ะพี่น้องตำกุ้งสดตำกุ้งสดแดงเดือดคือเก่าอืมแซ่บผักมีบ่หลายเด้อมื้อนี้มีแต่ผักบุ้งขนมจีน <coughs> กระถินกะจนดำเบิด <coughs> กระถินจนดำเบิดอืมค่ะ
อืมอืมจะไปก่อน
อืม
ไปก่อนได้ไหม
ไม่โดนออกไปเลยกูเห็นน้องเฟอร์เหรอ <laughs> บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะขนมจีนเส้นน้อยๆคือกันพูดถึงแบบแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ <coughs> คืออะไรดีแท้ <coughs> ตำบักพริกแห้ง <coughs> โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดเลยเข้ามาแล้วอืมอืมพริกหวานอืมหวานอีหลีเลยเนี่ยหวานกรอบตำใส่บักกอกสุกหอมหอม